อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับวันนี้ที่เราได้มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกัน สงบจิตสงบใจที่จะนั่งฟังคำป่าวประกาศของพระเจ้า ฟัง การ อธิษฐานทูลต่อพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่างในแต่ละวัน และ อ่านพระคัมภีร์ ในเวลาเช้าของทุกๆวัน ขอให้พวกเราทุกคนสงบจิตสงบใจและคุกเข่าลงที่จะสารภาพความผิดบาป กับพระเจ้า สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตา ยกโทษความผิดบาปให้กับลูกและทุกคนที่ได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี หรือได้ทำบาปต่อผู้อื่น โดยไม่รู้ตัวขอพระองค์ทรงเมตตา ยกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามาฟังในพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่3 ข้อ 8 ลมจะพัดไป ไหนก็พัดไปที่นั่น และท่านได้ยินเสียงลมนั้น ไม่รู้ว่าลมมาจากไหน และจะไปที่ไหน คนที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นอย่างนั้นทุกคน คาลาเตียบทที่ 5 ข้อ 22 ส่วนผลของพระวิญญาณนั้น คือความรักความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ อาเมน ให้เรามา ฟัง คำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ พระเจ้าแห่งความหวัง ขอพระเจ้าแห่งความหวัง ทรงให้ข้าพระองค์บริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดี และสันติสุขทั้งปวง เมื่อข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ เพื่อว่าข้าพเจ้าจะเปี่ยมล้นด้วยความหวัง โดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพระองค์ได้ลี้ภัยในพระองค์ ดังนั้นข้าพระองค์จะได้รับการชูใจอย่างใหญ่หลวง เพื่อที่จะยึดเอาความหวังซึ่งอยู่ตรงหน้าข้าพระองค์ ความหวังที่ข้าพระองค์ยึดนั้นเป็นเสมือนสมอของจิตใจที่แน่นอนและมั่นคง ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่ข้าพเจ้าหวังไว้ ข้าพเจ้ามั่นใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีในข้าพเจ้าจะทรงสานต่อให้เสร็จสมบูรณ์ จนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่เคย ยั้งหยุดมีมาใหม่ทุกเช้า ความ ขออภัยนะคะ ความซื่อสัตย์ของพระองค์ยิ่งใหญ่นัก ข้าพเจ้ากล่าวกับตนเองว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นทั้งหมดที่ข้าพเจ้ามี ฉะนั้นข้าพเจ้าจะรอคอยพระองค์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ประทานความหวังให้แก่ลูกทุกคน ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขทั้งปวงที่ลูกทุกคนวางใจในพระองค์ พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะ แบ่งปันความรักความเปี่ยมล้นไปด้วยความหวังให้แก่ลูกๆทุกคน โดยพระวิญญาณของพระองค์ พระองค์ได้ ลี้ภัยใน ลูกทุกคน ลูกทุกคน เชื่อและวางใจในพระองค์ว่าพระองค์นั้นทรงรักและเมตตาลูกทุกคน ที่จะยึดเอาความหวังซึ่งอยู่ต่อหน้าของลูกทุกคน ที่จะให้ความหวังนั้นเหมือนสมอของจิตใจที่มั่นคงและแน่นอน ความเชื่อคือความแน่ใจ ข้าพเจ้าทั้งหลายมั่นใจว่าพระองค์ผู้ทรง ตั้งต้นในการดี ในข้าพเจ้าทุกคนจะทรง สานต่อให้เสร็จสมบูรณ์เมื่อถึงวันแห่งพระเยซู เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่เคยหยุดยั้ง มีให้เราทุกคนใหม่ในเวลาเช้าทุกเช้าที่พระองค์จะทรงเข้ามา ตักเตือนสั่งสอนเรา คอย ดูเราที่จะไม่ให้เราหลงผิดไป พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา ฉะนั้นลูกทุกคนจะรอคอยพระองค์ที่จะเสด็จมา ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตและเสด็จมาอยู่กับลูกๆทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้พระวิญญาณอันบริสุทธิ์ของพระองค์และไฟของพระองค์ที่จะเทลงมาในครอบครัวของลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์ ไม้กางเขนโบราณบนภูเขาซึ่งอยู่ไกลได้แลเห็นไม้กางเขนเป็นรอยแห่งความทุกข์และความตายแต่ใจข้ารักกางเขนที่พระคริสต์ถูกตรึงตายถ่ายคนบาปให้รอดพ้นจากอบาย ไม้กางเขนโบราณนั้นชาวโลกพากันดูหมิ่นแต่ ข้าพระองค์ทุกคน รักไม้กางเขนยิ่งนักหนาเพราะพระ เยซูคริสต์เจ้าทรงสละ เนาในเมืองฟ้าเสด็จมาเพื่อยอมตายที่กางเขนเพื่อรับบาปรับเวรแทนพวกลูกทุกคนที่กางเขนโบราณนั้นลูกทุกคนได้เห็นพระรัศมีของพระโลหิตของพระองค์ได้หลั่งไหล พระโลหิตของพระองค์ที่จะชำระให้พวกเรานั้น ให้สะอาด ที่ปราศจากความ ผิดใดๆและบาปใดๆที่กระทำ ไม้กางเขนเป็นของโบราณ สำหรับทุกคนแต่ทุกคนที่พวกเราเป็นลูกของพระองค์เราจะรักไม้กางเขนและ อธิษฐานทูลต่อพระองค์ไม้กางเขนโบราณนั้น ทุกคนจะยึดมั่นไว้จนวันตายหากใครที่ติเตียนข้าไม่ละอายเมื่อวันหนึ่งถึงเวลาพระองค์มารับพวกลูกทุกคนไปสู่สวรรค์อยู่ที่นั่นสำราญใจ โดยเหตุนี้พวกเราทุกคนจึงรักไม้กางเขนเพราะว่าเป็นที่จะวางภาระลง ลูกทุกคนยึดกางเขนไว้ให้มั่นแล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงามพระบิดาเจ้าข้าลูกๆขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตายอมตายเพื่อไถ่บาปของลูกทุกคนยอมทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ความอายลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์อย่าได้ทรงทอดทิ้งลูกทุกคนเมื่อถึงเวลาขอพระองค์มารับลูกไปอยู่กับพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกขอกราบขอบพระคุณในความรักความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ